พลังของความเชื่อและพลังงานของการโฟกัสมันจะทำให้ทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้แต่ครูกำลังจะบอกคุณว่าถ้าวันนี้อะค่ะเราสามารถที่จะ โฟกัสเป็นเห็นผลลัพธ์ให้ได้แล้วเราสามารถนำสิ่งนี้ค่ะมาใช้โดยที่ไม่บังคับใครโดยที่ไม่บอกให้ใครเชื่อตามเราแต่เราสร้างผลลัพธ์จากตัวเราก่อน ทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะถ้าคุณไม่สามารถ balance ชีวิตได้ไม่สามารถ balance ความเชื่อได้ไม่สามารถ balance สิ่งที่ เป็นชีวิตจริงๆในวันนี้ได้ชีวิตคุณจะรอค่ะรอว่าโอ้ พรุ่งนี้จะยังไงวะรอว่าโอ้ยพรุ่งนี้จะขายได้ไหมโอ้ยมันรอค่ะแต่มันไม่ได้รอเจิดจรัสมันรอห่อเหี่ยวอะค่ะคิดแต่ว่าไม่เห็นได้เป็นหนึ่งใจเลยเหนื่อยจังเลยชีวิตอะค่ะ ของทุกคนนะคะมันสามารถสร้างได้นะคะหลายคนไม่เชื่อในยุคที่เป็นแบบนี้เมื่อไหร่ที่คุณเศร้าเหงาหงอยไม่เป็นดั่งใจไม่ได้ดั่งใจขายไม่ได้เหมือนคนอื่นทำไมคนนั้นดีคนนี้ดีทำไมชีวิตคนนั้นเป็นแบบนั้นทำไมฉันถึงเหงาหงอยชีวิตมันต้อง balance ให้เป็นไม่ใช่บังคับชีวิตถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเพราะคุณบังคับตัวคุณเองอยู่ค่ะ ครูบอกคุณแล้วหลายครั้งนะคะไม่มีอะไรสร้างชีวิตเราให้สำเร็จได้นอกจากความสุข ถ้าวันนี้มันเจอวิกฤตมันเจอภาวะเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้คุณยิ่งทุกข์คุณสร้างเงินได้ไหมถ้าคุณสร้างได้คุณทุกข์ต่อไปค่ะ ไม่มีใครว่าคุณเลยนะไม่มีใครว่าคุณเลยนะคะฉะนั้นคุณเหนื่อยสุดคุณไม่ไหวแล้วคุณโคตรทุกข์อ่ะแม่งนี่ก็มารุมมาตุ้มเงินก็หายากออนไลน์ก็ขายไม่ได้คนนู้นก็ขายดีคนนั้นก็ขายดีแต่กูเนี่ยหนี้ยังเท่าเดิมเจ้าหนี้ยังทำทุกเดือนที่สำคัญกูขายออนไลน์ไม่ได้เลยคุณคะพร่ำบ่นแล้วมีใครเอาเงินมาให้ไหมคะเอาง่ายๆเลยค่ะรู้สึกทุกข์ปานจะกลืนกินแบบมันจะเข้ากระแสเลือดอยู่แล้วอ่ะถามว่าแล้วหนี้ลดไหมถามว่ามีคนเอาเงินมาให้ใช้หนี้ไหมหรือถามว่าจะมีลูกค้ามาซื้อออนไลน์คุณไหมเพราะฉะนั้นวิธีการดับง่ายมากค่ะอย่าพ่นของเสียอย่าดุลูกอย่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นของเสียค่ะแม้เราจะรู้สึกอยากจะทำมัน ฟังนะคะวันนี้เครียด มันก็ไม่ทำให้หายเครียดถ้าคุณไม่มีวิธีแก้เครียด โอ้ยยิ่งเครียดยิ่งมาดูเพื่อนไลฟ์ยิ่งมาดูอะไรก็ไม่รู้ก็ไปกันใหญ่เลย เพราะคุณวางทุกข์ไม่เป็น คนวางทุกข์ไม่เป็นหาสุขไม่เจอคุณไม่มีวันได้ผลลัพธ์ที่ดี ครูจะบอกคุณนะ สิ่งที่ครูให้คุณวันนี้ รับประกันค่ะทุกคนจะรวยทางลัดแน่นอน หนึ่งคุณจงมีความเชื่อในสิ่งที่คุณก็ไม่เคยจะเชื่อมัน เพราะฉะนั้นทุกความเชื่อที่คุณเชื่อแล้วคนอื่นไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นไม่ตายคุณไม่ตายหรือคุณไม่ได้สร้างปัญหาให้ใครจงเชื่อมันอย่างสุดใจ สอง วันนี้คุณอย่าเสียเวลาตามคนที่คุณไม่โอเคครูจะบอกอะไรคุณนะครูไม่ได้ซีเรียสกับการที่ใครจะเชื่อจะฟังหรือตามครูนะคะครูแค่อยากให้ในสิ่งที่ครูมี เพราะสุดท้ายแล้วครูตายไปครูก็ไม่ได้เอาพวกคุณไปด้วยโอเคไหมคะครูจึงไม่ได้ต้องการให้คุณค่ะเชื่อหรือซูฮกหรือฟังในสิ่งที่ครูพูดแล้วจะต้องทำตาม ครูแค่รู้แค่ว่าเรามีอะไรเราจะให้เท่าที่กำลังเรามี